มากันที่ซึงรีบ้างนะคะ ล่าสุดชาวเน็ตก็งงเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีคดีความต่างๆถึง 9 ข้อหาด้วยกัน แต่ว่าล่าสุดอัยการทหารเนี่ยมีการยื่นอุทธรณ์โทษของเขา ชาวเน็ตก็เลยบอกว่าเอ๊ะงานนี้เกิดอะไรขึ้นค่ะ มีข่าวชวนงุนงงไม่น้อยนะคะ เมื่อล่าสุดสื่อเกาหลีรายงานเรื่องที่ฝ่ายอัยการทหาร ได้มีการทำการยื่นอุทธรณ์ต่อโทษจำคุกและโทษปรับของซึงรี ศิลปินหนุ่มคนดังที่เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม ศาลทหารเองได้ตัดสินโทษจำคุก 3 ปี แล้วก็ปรับอีกกว่า 32 ล้านบาท จากความผิดรวมแล้ว 9 ข้อหา ซึ่งอย่างที่แจ้งกันไปก่อนหน้านี้นะคะว่าทางซึงรีเองเนี่ยก็ได้ยื่นคำร้องขออุทธรณ์มาตั้งแต่เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม หรือว่า 1 สัปดาห์หลังทราบผลตัดสิน แต่คงไม่มีใครคิดว่าฝ่ายอัยการทหารที่เสนอให้ศาลจำคุกซึงรีเป็นเวลา 5 ปี จากความผิดที่ก่อขึ้น จะมายื่นอุทธรณ์ด้วย งานนี้ชาวเน็ตต่างตั้งคำถามนะคะว่าต่างคนต่างยื่นอุทธรณ์แบบนี้ ใครก็ได้ช่วยอธิบายทีว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างไร อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อมีการยื่นอุทธรณ์ก็ทำให้หลังจากนี้ศาลจะประกาศวันพิจารณาคดีกันอีกครั้งหนึ่ง และจะยังคงเป็นศาลทหารที่ทำหน้าที่พิจารณาคดีนี้ต่อเนื่องจากซึงรีที่ยื่นอุทธรณ์ในขณะที่ยังเข้ากรมรับใช้ชาติอยู่ค่ะ โดยเขามีกำหนดปลดประจำการในวันที่ 16 กันยายนทำให้หลังจากนี้เขาจะได้รับใช้ชาติไปจนกว่าจะครบกำหนดก่อนปลดประจำการตามขั้นตอน ซึ่งตามข่าวก็บอกด้วยนะคะว่าถ้าหากซึงรีเองไม่ยื่นอุทธรณ์คำตัดสินตามกฎหมายทหารเขาจะถูกส่งต่อไปยังหน่วยกองกำลังสงคราม เนื่องจากถูกศาลทหารตัดสินทั้งโทษจำคุกและโทษปรับค่ะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าหลังจากมีการยื่นอุทธรณ์แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อบ้างนะคะ
อืม ครับ ครับ